แล้วหนูถอดเสื้อไปไว้ไหนเนี่ยฮะ ไปไว้ไหนจ๊ะ หาเสื้อไม่เจอเลยเนี่ย ถอดหาเดินหาทั่วบ้านเลยไม่รู้ไปถอดไว้ไหน หืม นอนไปนอนไป จะให้เกาเหรอ หนูถอดเสื้อไว้ไหน ฮะ อยู่ไหน ไม่เอาไม่อยากใส่เหรอ ยังไม่อยากใส่ อ๋อไม่อยากใส่ ไม่อยากใส่ ถ้าไม่อยากใส่หนูก็ ไม่ใส่นะ ไม่อยากใส่อ่ะหนูนอนเล่นไปนอนเล่นไป หนูไม่อยากใส่ ไม่ใส่ก็ไม่ใส่นะเสื้อนะ เดี๋ยวไว้หนาวหนาวค่อยใส่ ทำไมหนาวหนาวค่อยใส่นะ หนูก็นอนไปก่อนหนูนอนเล่นไปก่อน นอนเล่นไปก่อน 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 อ่ะเด็กกินราก เนี่ยรากกันรากไอ้นี่ตำแยแมวแทะรากตำแยแมวไปก่อน เล่น แทะรากตำแยแมวนะ อร่อยไหม กินรากตำแยแมวอร่อยจังเลย แทะไปก่อนแทะไปก่อน โอ้ฟินจังเลยเอากินไปกินไป ใส่สร้อยสองเส้นเลยนะเนี่ย สวยจังเลย ใส่สองเส้นเลย หนูใส่สองเส้นเลยเหรอ ไหนไหน ไปดูซิว่าเอาเสื้อไปถอดไว้ไหนไปพาไปดูเสื้อสิ หนูเสื้อไปซ่อนไว้ไหน นาซ่า หนูเสื้อไปไว้ไหน